เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็มาทานข้าวที่ไหนนะครับ
ฮีอาแซฟครับ
Have a Seat นั่นเองนะครับ ก็หมดแล้วครับ
หมดเลยครับกินตั้งนานแล้วอะครับ
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
ก็ อร่อยครับอาหารแต่ว่าคนนั่งร่วมโต๊ะด้วยไม่เท่าไหร่
ไม่พอใจใช่ไหมครับ
ดีมาก ดีดีครับดี
<laughs>
ดีแต่แบบว่างั้นอะ
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
เกลียดไอ้คนข้างๆมากเลยค่ะ
อันนี้ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าครับ
แต่ผมรักมัน
อุ้ย ซึ้งอ่ะ ไม่มีค่ะ นี่หันมาทางนู้นบ้าง
ก็ดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างยังไม่ได้ถามเลย
<laughs> ก็รู้สึกกดดันครับ มากินข้าวด้วยกันเป็นครั้งแรกกดดันมาก
กดดัน กินข้าวกดดัน
ที่ Have a Seat แต่ก็มีความสุขดีครับ
กดดันกดดัน
กดดัน
ตายไม่กดดันอะไร
กดดัน โอเค โอเค
จบจบจบแล้วนะครับ
ปิดรายการเนี่ย
ปิดรายการก่อนปิดรายการ
ปิดรายการด้วย
ปิดรายการไม่เอา
ปิดดิ
ปิดก่อน 1 2 3
ปิด โค้ด
เอ้ย